สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอ๋จะมาทำผัดวุ้นเส้นให้หลานกินนะคะ หลานกับลุงฮันจะกินผัดวุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้เขากิน นะคะ ก็ไม่มีเครื่องปรุงไม่มีอะไรนะคะ มีวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆมีวุ้นเส้นแล้วก็ถั่วงอก เอ่อ ถั่วงอก วุ้นเส้นนะคะ ลวกน้ำเย็นหรือลวกน้ำร้อนไว้สัก สองนาทีสามนาทีไข่นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวน้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วหวานน้ำตาล แล้วก็ผงชูรสถ้าใครอยากเติม ก็มีแค่นั้นแล้วก็ก็จะมีกระเทียม นะคะเพื่อนๆอันนี้เอจะ ทอดไข่ไว้ก่อนนะคะ ทำไข่ดิสโก้ไว้ก่อน นะคะ แล้วถึง จะ เอ่อ ทอดไข่เสร็จนะคะ ถึงจะไปผัดให้เขา เราจะกินก๋วยเตี๋ยวมันก็บ่อยไป มากินวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นให้เขากิน โรงเรียนเขาอยู่ใกล้ๆอะค่ะพอโรงเรียนเขาอยู่ใกล้ๆเวลาตาเขาอยู่บ้านเขาก็จะมากิน นะคะ แต่เอก็จะไม่ได้ทำเอ่ออะไรนะคะ เอทำเหมือนเป็นดิสโก้ให้เขาแตกๆไข่ดิสโก้ให้เขาแตกๆนะคะ มัวแต่คุยกันเรื่อง คุยกับน้องบูนะ ว่าแบบว่า โจร มันขึ้นบ้าน ไม่ใช่ขึ้นบ้านเรานะ ขึ้นบ้านหมอหรือขึ้นบ้านใครไม่รู้ อยู่ซอยสองอะนะคะ คุยกันเรื่องนี้อยู่ บอกมันขึ้นยังไงอะ เอาขึ้นทางห้องน้ำ ไม่รู้ว่าบ้านเรา บ้านเรามันไม่มีห้องน้ำอยู่ข้างๆ มันไม่มีสนามหญ้าอยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้นเรา เราบ้านเรามีเหล็กดัด เราบอกบ้านเรามีเหล็กดัดอืม ถ้าถามว่า ถ้าขึ้นบ้านเรานะกล้องก็มีนะกล้องหน้าก็มี น้องบุ๋มเพื่อนบ้านเขาก็ดูแลบ้านให้ แล้วกล้องหน้าของเพื่อนบ้านก็มี นะคะบ้านเรามันจะอยู่หลังแอบแอบริมหน่อย มันก็เลยแบบว่ามันขึ้นยากนิดนึงนะคะถ้าเกิดจะมาขึ้นบ้านเราอะไรเงี้ยคุยกันขึ้นไปหลายหลังเหมือนกันนะคะ ไม่ให้ขึ้นหลังเดียวนะขึ้นไปหมดไปสี่หลังอ่ะ อืม แล้วก็มานั่งสันนิษฐานกันว่าเฮ้ยเป็นคนงานในหมู่บ้านหรือเปล่า แล้วเจ้าของโครงการบอกมันไม่ใช่คนงานในหมู่บ้าน เราบอกเอ้ยเราจะไปการันตีอย่างนั้นได้ยังไงว่ามันไม่ใช่ อืม เราบอกว่ามันไม่ใช่ก็คือมัน คือเขาเราไม่ได้ไปนั่งเฝ้าเขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะไปการันตีอย่างนั้นได้ยังไงก็พากันคุยเรื่องนี้แหละ กับน้องบุ๋มอืมเขาบอกเขาก็แบบเหมือนประมาณว่าเขากลัวว่า รองเท้าที่ มันใส่อ่ะมันเป็นรองเท้า อะไรอะรองเท้าเหมือนรองเท้าทหารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เกรงว่ามันจะเป็นพวกพวกยามพวกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วยามรอบรอบเนี้ยคือยามชุดเนี้ยก็คือโดนเด้งหมดเลยเขาพูดอย่างเงี้ยเราบอกโดนเด้งไม่โดนเด้งมันไม่สำคัญหรอกมันต้องสำคัญอยู่ที่ว่าจับตัวได้ไหมอะไรเงี้ย จับตัวโจรที่เขา เข้ามา ขึ้นบ้านน่ะ นะ ขึ้นไป เราขึ้นไม่ใช่ขึ้นธรรมดานะเว้ยวางยาเบื่อ วางยาเบื่อไอเนี่ยยาเบื่อ หมาด้วย เนี่ย วางยาเบื่อหมายาเบื่อแมววางในซอยสองนั่นน่ะตายไปสองสามตัวตายแมวไปสี่ตายแมวไปสี่ตัวมั่งหมาไปสองตัวมั่ง นะคะวางเลย วางในวันนั้นแหละในวันที่มันขโมยอ่ะ มันวางยาเบื่อหมา โอ้ยคนสมัยนี้เนาะ อยากได้ก็ต้องทำมาหากินเองจะมานั่งขโมยเงินของเขาเขาก็ทำมาหากินจนเหน็ดเหนื่อยกว่าเขาจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ เราถึงได้บอกว่าโห มันขึ้นบ้านเราเราก็ไม่ได้มีอะไรให้หรอกมีแต่เสื้อผ้าเก่าๆที่วางอยู่แค่นั้นแหละ นะคะ ถ้าขึ้นบ้านเรานะเราบ้านเราเราก็ไม่ได้มีอะไรนะคะมีแค่เสื้อผ้าเก่าๆเฟอร์นิเจอร์เก่าๆนะคะ ก็เลยมานั่งคุยกันกับน้องบุ๋มว่าโอ้ยคนสมัยนี้นะมันแบบว่า ไว้ใจกันยาก นะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรเราก็ต้อง ระวังตัวกัน ทุกคนเลย นะคะไม่ว่าจะเป็นใครอะ อือฮึ นี่ไข่ นี่ไข่เยอะมากเลยนะเราใส่ไข่หกฟองแล้วเนี่ย มันดูมันฟู ข้างในมันยังไม่ได้สุกนะมันสุกแค่ข้างนอกนะคะ มันฟูฟอดเลย พอดี เอ่อ คนงานลุงฮันเขาจะมากินด้วยคนหนึ่งนะ นี่มาประจำเลยคนงานบ้านนี้ เพื่อนร่วมงานนะ มันลุงจะมาสอนอะไรให้เขาแหละ สอนหลักการการทำงานนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เราก็ไม่ได้ทำอยู่บ้านเขาก็ วิ่งมา ทำที่นี่ให้ลุงสอนนะ เนี่ยค่ะ มันเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ก่อน เฮ้ย ใส่ มันนิดนึงมาแล้วค่ะ หลานมาแล้ว หลานมาแล้ว เขาจะไม่ค่อยชอบกินกระเทียมเท่าไหร่เนาะบ้านนี้ทั้งลุงทั้งหลาน แต่เราก็ใส่นะ เราใส่เขาก็กิน เราบอกถ้าไม่ใส่มันไม่หอม ทั้งคนทั้งกินนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำปลา อันนี้คือพริกไทยนะคะ พริกไทยผสมเกลือนะ พริกไทยผสม เกลือ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะใส่นี้ก็ได้นะ ใส่กะหล่ำปลีอ่ะ ได้ ชิมก่อนนะ เนี่ย อันนี้พริกไทยกับเกลือนะคะผสมกัน ที่เพื่อนๆเห็นเอใส่เมื่อกี้คือพริกไทยกับเกลือนะคะ จะใส่ผสมกัน อย่ารูปมาโอปะ โชวีเอกลา บอกให้กินขนมปังกันก็ไม่กินนะคะจะให้เราทำให้กิน เคยตัวและหลานกับลุงเนี่ย <laughs> ไปแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะใครชอบวุ้นเส้นเอ้ยใครชอบเอ่อเส้นหมี่ขาวก็ใส่เส้นหมี่ขาวไป นะคะ ใครชอบเอ่ออะไรนะ ใครชอบเอ่อ เส้นเล็กก็ผัดใส่เส้นเล็กไป อืม อืมอร่อยมาก อืมอร่อยมากๆไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนคลิปหน้า จะเจอกัน บ๊ายบาย